บ้านไหนรกบ้านนั้นจน คำว่าจนในที่นี้เนี่ยครูหมายถึงว่าไม่ใช่แค่เรื่องจนเงินอย่างเดียวนะคะ การตีความหมายคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องจนใจจนปัญญาจนความสุข บ้านเนี่ยเปรียบเหมือนร่างกายของเรา เรายังต้องการลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออก บ้านก็เหมือนกัน ทำไมจะต้องมีประตูแล้วก็มีหน้าต่าง เพราะลมพวกนี้โฟลว์เข้ามาในบ้าน หายใจของบ้านเนี่ยมันคือพลังชีนั่นเอง เวลาที่เราเปิดประตูออกมา นั่นหมายถึงว่าเราก็จะรับพลังงานดีๆเข้ามา รับลมอากาศดีๆเข้ามาในบ้าน พอเข้ามาจากทางประตูมันก็จะไหลเวียนเข้าไปตรงตามทางเดินหรือและแม้แต่บันไดขึ้นไปข้างบน นั่นหมายถึงว่ามันคือโฟลว์ที่ไม่ติดขัด แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนเนี่ยเราทำบ้านรกเนี่ยหายใจของบ้านมันก็จะเกิดติดขัดละ แต่มันไปเจอข้าวของที่วางระเกะระกะอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เกิดความไม่สมดุล มันก็เหมือนกับร่างกายของเรา ถ้าเราหายใจเข้าอย่างเดียวแล้วครูบอกไม่ต้องหายใจออกได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ยังไงมันก็ต้องหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก เราก็หายใจเพื่อที่จะคลีนอากาศที่บริสุทธิ์เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ล้างสิ่งที่เป็นมลพิษออกจากร่างกายเหมือนกัน ถ้าเราไปทำงานเหนื่อยๆกลับมาเนี่ย แล้วเจอบ้านรก โห กินแล้วก็กองทิ้งเอาไว้ น้องหมาอื้อก็ไม่เก็บ มีกลิ่นอื้อกลิ่นฉี่เต็มไปหมดในบ้าน เรากลับมาเรารู้สึกยังไงคะ คือทำงานข้างนอกมาก็เหนื่อยอยู่แล้ว เราจะต้องฝ่าฟันกับรถติดอะไรต่างๆมากมาย พอมาเจอในบ้าน โอ้โห อย่างกับจะเป็นลมแทนที่กลับมาแล้วได้เจอสวรรค์ใช่ป่ะ อันนี้มันก็เลยส่งผลให้สุขภาพจิตไม่ดี เพราะจิตเราหงุดหงิดละ ประกอบกับพอเราเข้าไปแล้วได้สูดดมกลิ่นหรืออยู่ในสภาวะที่มันไม่ดี มันติดขัดแบบนี้มันก็ทำให้พานทะเลาะกัน มีปากเสียงกัน มันทำลายความสัมพันธ์นั่นเอง มันสะท้อนเลยนะว่าความคิดการจัดการเป็นยังไง เวลาที่เราทำอะไรรู้สึกแบบปล่อยไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อน รอก่อน รอก่อน ชีวิตในความเป็นจริง มันสะท้อนออกมาให้เห็นแบบนั้น บ้านเป็นยังไง แต่งแบบไหน มันสะท้อนถึงเจ้าตัว ถึงเจ้าของว่าเขาเป็นคนแบบนั้น คือฮวงจุ้ยสอนให้เราเนี่ยรู้จักเก็บกวาดทำความสะอาด จัดเก็บของให้เป็นระเบียบนั่นเอง ถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะ พอเราอยู่ในสถานที่ดี บรรยากาศดี อารมณ์ดีปุ๊บเนี่ย เราก็จะพูดดีๆต่อกัน มันก็จะได้ไม่มีคำด่าทอ คำกระแทกแดกดัน หรือโทษกล่าวหากันว่าทำไมเธอไม่เก็บฉันทำมันเหนื่อยแล้ว พอมันเป็นแบบนี้มันก็จะเกิดอารมณ์ปะทะในบ้าน แล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่อยากกลับบ้าน แล้วบ้านมันก็จะไม่เป็นบ้านอีกต่อไป เนี่ยแหละค่ะ ถึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านไหนรกบ้านนั้น บ้านนั้นจน ดังนั้นจึงอยากให้เห็นถึงความสำคัญของความรกว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆมันนำไปสู่ปัญหาที่มันใหญ่ได้มากเลยนะคะ จนถึงบางบ้านเนี่ยอาจจะแตกหักกันเลยได้ทีเดียวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้คลิปนี้เป็นสาระดีๆกับทุกคนนะคะ